ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปดูภาพเหตุการณ์ขณะเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการข่าวกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม ร่วมกับทหารมทบ สี่สิบสอง ส่วนที่กำลังการเข้าตรวจค้นภายในขนำข้างบ้านไม่มีเลขที่ตั้งอยู่ริมทางรถไฟหมู่ห้าบ้านไร่ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับซึ่งลักลอบเปิดขนำขายยาเสพติดและจับกุมนายอิทธราศรีปานหรือว่าออฟอายุ สามสิบหก ปีพร้อมยาบ้า สี่ร้อยสิบเก้า เม็ดไอซ์ หนึ่งจุดห้า กรัมอุปกรณ์การเสพหนึ่งชุดโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องโดยยาบ้าและไอซ์ใช้วิธีซุกซ่อนไว้ทั้งในเครื่องปั่นผลไม้ในเครื่องปั่นไฟและใต้เบาะนอนครับจากการสอบสวนทราบว่าสั่งยาบ้าและไอซ์มาจากนายวีรพงศ์อิสโรหรือว่าบาวโดยยาบ้าสั่งมาครั้งละหนึ่งชุดจำนวนสองร้อยเม็ดราคา สองพันแปดร้อย บาททั้งนำมาเสพเองและบางขายแบ่งขายให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่เป็นแถวๆนะครับแถวละสิบเม็ดรวมสามร้อยบาทนะครับล่าสุดเพิ่งสั่งมาเมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมานะครับโดยนายออฟเนี่ยครับก็เป็นเอเย่นค้ายาเสพติดรายย่อยในพื้นที่ตำบลบ้านพรุนะครับตำรวจจึงควบคุมตัวดำเนินคดีส่วนนายวีรพงศ์ที่ถูกซัดทอดว่าเป็นเอเย่นที่ขายยาบ้ายาไอให้นะครับเจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างเร่งติดตามจับกุมนะครับนะว่าหางจุดตูดวิ่งหนีไปแล้วครับ เรียบร้อยหอยเสียบหอยแครงหอยแมงผู้หอยโข่งหอยขมหอยนางรมไปอีกหนึ่งรายครับไอ้พวกค้ายาออฟสมชื่อครับปิดฉากจบเลยครับนี่ถ้าชื่อออนนี่น่าจะยังเปิดขายได้หลายวันนะครับแต่ดันชื่อออฟออฟกับออนนี่อยู่แค่แค่กันครับออฟปิดออนเปิด <laughs> ฮ่า อ่ะเดี๋ยวเรามาร่วมกันส่งคุณออฟเข้าเรือนจำด้วยกลอนบทนี้แล้วกันนะครับ ขนำน้อยคอยเธอจะมาหาตีลังกาสามตลบไม่พบเห็นมาวันนี้เจอพวกเธอตัวเป็นๆออกมาเห็นตำรวจเพจบเพเลย